สวัสดีครับ มาสเตอร์ชื่อมาสเตอร์ทองดีจำปาบาลหรือมาสเตอร์ติ๊ก สอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 EP นี้ก็เป็น EP แรกที่เตอร์จะมาสอนการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C ซึ่งมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ 1.1 บทนำการเขียนโปรแกรม 1.2 ซอฟต์แวร์คืออะไร 1.3 ภาษาคอมพิวเตอร์ 1.4 โปรแกรมที่เขียนจะทำงานอย่างไร 1.5 โปรแกรมที่ได้จากการแปลภาษา 1.6 ประวัติของภาษา C 1.7 ระบบช่วยเหลือของคอมไพเลอร์ภาษา C และ 1.8 สรุป บทนำการเขียนโปรแกรม ก่อนอื่นเตอร์ก็อยากจะถามนักเรียนนะครับว่า นักเรียนเขียนโปรแกรมเพื่ออะไร หลายๆคนก็คงมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ อาจจะเพราะว่าเป็นวิชาบังคับในหลักสูตร หรืออาจจะเป็นเพราะว่า นักเรียนต้องการเพิ่มพูนความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ให้กับตัวเอง หรือนักเรียนบางคนต้องการที่จะเขียนโปรแกรมเพื่อใช้งานเอง การเขียนโปรแกรมก็เหมือนกับการแก้ไขโจทย์ปัญหาครับ เราต้องทราบว่าเราต้องการอะไรเพื่อสร้างโปรแกรมใหม่ๆตามที่เราต้องการ ซอฟต์แวร์คืออะไร ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ เราก็ต้องมารู้ก่อนว่าซอฟต์แวร์เนี่ยหมายถึงอะไร ซอฟต์แวร์หรือว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยหมายถึงโปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ และถูกแปลงให้เป็นภาษาเครื่อง ให้คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่เราต้องการ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆก็คือ 1. System Software 2. Application Software System Software เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมระบบปฏิบัติการนะครับ เช่น Windows Linux Mac OS นะครับ ส่วน Application Software เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้งานเฉพาะด้าน เช่น Microsoft Word Excel PowerPoint นะครับ Photoshop Premiere Pro ภาษาคอมพิวเตอร์ ภาษาคอมพิวเตอร์แบ่งออกเป็น 2 ประเภทครับ ประเภทแรก ภาษาระดับต่ำ ได้แก่ ภาษาเครื่อง ภาษา Assembly ประเภทที่ 2 ครับ ภาษาระดับสูง ได้แก่ ภาษา Basic ภาษา Pascal ภาษา C ภาษา COBOL ความแตกต่างระหว่างภาษาระดับสูงและระดับต่ำคือ ภาษาระดับต่ำ ควบคุมอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ได้ดีกว่า แต่เขียนยากและยาวมาก ส่วนภาษาระดับสูง เขียนง่าย เข้าใจง่าย เพราะใกล้เคียงกับภาษามนุษย์ แต่มีข้อจำกัดในการควบคุมฮาร์ดแวร์ โปรแกรมที่เขียนขึ้นมาจะทำงานได้อย่างไร โปรแกรมที่เขียนขึ้นมา ไม่ว่าจะเขียนด้วยโปรแกรม Editor อะไรก็ตาม จะได้ source code ซึ่งจะเก็บอยู่ในรูปแบบแฟ้มข้อมูล จะมีนามสกุลที่แตกต่างกัน เช่นภาษา C จะได้ไฟล์นามสกุล .c ภาษา Perl จะได้ไฟล์นามสกุล .pl ภาษา Java จะได้นามสกุล .java กระบวนการแปลโปรแกรมนะครับเริ่มจาก source code ที่เขียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าสู่กระบวนการแปลโปรแกรม จากนั้นก็จะได้เป็นโปรแกรม ที่ไม่ต้องมี source code เนื่องจากคอมพิวเตอร์เนี่ย เข้าใจแค่ ระบบเลขฐาน 2 ก็คือ 0 กับ 1 เพราะฉะนั้น source code ที่เราเขียนมาด้วยภาษาต่างๆเนี่ยคอมพิวเตอร์จะไม่สามารถเข้าใจโดยตรง จึงจำเป็นจะต้องมีตัวแปลภาษา ที่ช่วยแปล source code ที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยให้เป็นภาษาเครื่อง ตัวแปลภาษา ตัวแปลภาษาเนี่ยมีทั้งหมด 2 ชนิดนะครับ โดยชนิดแรกเนี่ยนะครับเรียกว่า compiler compiler จะอ่านโปรแกรมทั้งหมดก่อน เมื่อเจอข้อผิดพลาดเนี่ย ก็จะแจ้งให้แก้ไข แต่ถ้าไม่เจอข้อผิดพลาดใดๆนะ ในโปรแกรมเลยเนี่ย ก็จะแปลให้เป็นโปรแกรม ที่พร้อมจะทำงานต่อไป ตามภาพตัวอย่างนะครับ โปรแกรมเมอร์เนี่ย เขียนโค้ดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ source code ที่เขียนขึ้นมาเนี่ยใกล้เคียงกับภาษามนุษย์นะ รู้เรื่องอ่านง่าย จากนั้นเนี่ย compiler เนี่ยก็จะเอาโปรแกรมทั้งหมดเนี่ย เข้าไปตรวจสอบไปอ่านก่อน ครับ ถ้าเจอข้อผิดพลาดก็จะแจ้งให้ทราบ แต่ถ้าตรวจสอบแล้วไม่เจอข้อผิดพลาด ก็จะแปล ออกมาเป็น execution file ส่งให้กับคอมพิวเตอร์ทำงานต่อไป ตัวแปลภาษาชนิดที่ 2 นะครับ interpreter interpreter เนี่ย จะมีการทำงานที่แตกต่างจาก compiler นะครับ โดย interpreter เนี่ยจะทำการอ่านโปรแกรมทีละบรรทัด เมื่อเจอข้อผิดพลาดเนี่ย ในบรรทัดไหนเนี่ย ก็จะหยุดทำงาน แล้วก็แจ้ง error มาทางหน้าจอเพื่อให้แก้ไขนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ภาษาที่ใช้ interpreter ก็เช่น HTML นะครับ ไฟล์โปรแกรมที่ได้จากการแปลภาษา เมื่อเขียนโปรแกรมเสร็จ ผ่านการแปลภาษาแล้ว ผลที่ได้ก็จะเป็นไฟล์โปรแกรมที่สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ โดยจะก๊อปลงใน ฮาร์ดดิสก์ นะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นไฟล์โปรแกรมแยกจากตัว source code ที่เราเขียนขึ้นมานะครับ ไฟล์โปรแกรมที่ได้นั้นเนี่ย เป็นไฟล์แบบเลขฐาน 2 หรือ binary file นามสกุล .exe นะครับ เรียกว่า executable file ก็ได้นะครับ ประวัติภาษา C นะครับ คร่าวๆนะครับ ผู้ที่เป็นคนพัฒนา ภาษา C ก็คือ Dennis Ritchie นะครับ จาก Bell Labs นะครับ พัฒนาต่อจากภาษา B นะครับ เหตุผลที่ทำไมต้องชื่อภาษา C ก็เพราะว่าตัว C เนี่ย เป็นตัวอักษรที่อยู่ต่อจากตัว B นั่นเองนะครับ สรุปนะครับซอฟต์แวร์คือชุดคำสั่งที่เราสั่งให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานตามที่เราต้องการนะครับ ภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยมี 2 ประเภทคือภาษาระดับต่ำ นะแล้วก็ภาษาระดับสูง คอมพิวเตอร์เนี่ยจะเข้าใจเฉพาะภาษาระดับต่ำเท่านั้นก็คือ 0 กับ 1 เท่านั้นนะครับ การเขียนโปรแกรมเนี่ยต้องใช้ตัวแปลภาษา compiler หรือว่า interpreter เพื่อให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถทำงานตาม ชุดคำสั่ง หรือโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมาได้สำหรับ EP นี้นะครับก็จบลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ